วัดเสริมพลังเพื่อผู้หญิง ช่วยให้งานก้าวหน้า ชีวิตราบรื่น แค่มาที่นี่ วัดเทพธิดาราม วรวิหาร วัดแห่งนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามเพื่อพระราชธิดา พระองค์เจ้าเทพธิดา จึงเป็นที่มาของชื่อวัดนั่นเอง สะท้อนพลังแห่งความเมตตา ความอ่อนโยน และความเข้มแข็งของผู้หญิง ที่นี่โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมจีนผสมไทย และยังเป็นสถานที่ที่สุนทรภู่กวีเอกของโลก เคยจำพรรษาขณะบวชอีกด้วย เมื่อมาถึงให้เริ่มต้นที่พระอุโบสถ กราบพระประธานคือหลวงพ่อขาว พระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนผสมสุโขทัย ขอพรได้ทุกเรื่อง โดยเฉพาะการงาน ความสำเร็จ ความราบรื่นในชีวิต สามารถบนบานได้ และเมื่อสมหวังให้นำน้ำตาลทรายมาแก้บนถวาย ภายในวิหารจะพบพระภิกษุณี ห้าสิบสอง องค์ โดยมีพระนางประชาบดีโคตมีประดิษฐานอยู่ตรงกลาง ให้สวดคำวันทาพระภิกษุณี แล้วเดินบนรอบองค์พระสามรอบตามเข็มนาฬิกา จากนั้นนำพวงมาลัยดอกมะลิหลวนไปวางบูชาด้านหลังองค์พระประธาน ขอพรให้สิ่งที่ทำอยู่ประสบความสำเร็จ ราบรื่น ไม่ติดขัด ต่อด้วยการสักการะพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าเทพธิดา โดยนำดอกบัวแปดดอกพับถวาย หน้ารูปรัชกาลที่สามและพระองค์ ขณะพับให้ตั้งจิตคิดแต่สิ่งดีๆ มีความเชื่อกันว่า พระองค์เจ้าทรงโปรดการพับดอกบัวในวิหารนี้ และแนะนำให้ถวายน้ำอบหรือเครื่องหอมด้วย คนจะนิยมขอเรื่องการงาน เลื่อนตำแหน่ง เสริมบารมีสตรี สุขภาพกายใจให้แข็งแรง ก่อนกลับ อย่าลืมแวะชมพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ สถานที่พำนักของท่านขณะบวชเป็นพระผู้ ปัจจุบันจัดแสดงเป็นอนุสรณ์สถาน แบ่งเป็นห้องจัดแสดงทั้งหมด สาม ห้อง ผู้หญิงสายมูคนไหนกำลังมองหาวัดที่ใช้ขอเรื่องงานและชีวิต มาที่นี่ได้เลย